ครับผม
โอเคค่ะบุ๋น-เปรมวันนี้มาร่วมงานด้วยกันอีกแล้ว
ใช่ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะจะงานนี้แบบไม่ได้งานธรรมดาคือทำบุญด้วย
ใช่ก็ได้ร่วมทำบุญกับแฟนคลับนะครับเพราะเอ่อรายได้ที่ที่ได้ที่เขาประมูลมาก็นำไปสมทบทุนเอ่อมูลนิธิชัยพัฒนานะครับก็นำไปช่วย
เหลือผู้ประสบภัยโควิดครับ
ใช่โควิดใช่ครับผม
ถือว่าตักบาตรร่วมขวัญทำบุญร่วมกันแล้วเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้นชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีกอะไรอย่างนี้ไม่รู้เขาอยากเจอบุญหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม
อยากเจอไหมคะ
แหมตัวเองอะ ตัวเองอะตัวเองอะอยากเจอหรือเปล่า
อะไร
เออ
เฮ้ย
ไม่รู้เว้ย
วันนี้เอาอะไรมาประมูลคะเห็นบอกมีของรักของห่วงของ
ครับ
ใช่
เราด้วย
ของบุญเป็นกางเกงยีนครับผมเป็นกางเกงยีนของเฮียวินที่ใส่เข้าไปในเซตแบบถ่ายจริงๆเลยก็จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับเพราะกองงบน้อย
เอา อืม
<laughs> ใช่
ซักยังคะซักยัง
ยังไม่ได้ซักเลยครับผมแล้ว
มีป้ายติดด้วยว่าเฮียวิน
ใช่เฮียวินแล้วเราก็ขโมยที่กองมาใส่ครับผมเพราะมันสวยดี
เออแล้วก็เอามาทำบุญเลย
ใช่ครับผม
ครับผม ของผมเป็นเป็นผ้าห่มครับผม
ของเราอะ
เป็นผ้าห่มที่ผมใช้แบบเวลาดูหนัง เอามาห่มคอแบบนอนหลับ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วคือแบบมันเป็นนิ่มอะ มันนิ่ม
เขาเป็นคนที่เวลานอนเขาจะชอบผ้าห่มมาหนุนคอ
แล้วเราใช้ตลอด
อ้าวทำไมเรารู้ล่ะ
เออ
เขาเขาเขาเคยบอกครับเขาเคยบอก
อ๋อ <laughs> เออ
เขาเคยบอกครับ ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าห่มที่เราใช้อยู่ประจำ
ใช่ จริง ๆ เป็นของน้องสาวครับผม แต่ว่าน้องสาวให้มา ผมก็เลยยึดมาเลย แล้วผมก็ใช้มาประจำ เพราะว่ามันเป็นผ้าห่มที่นิ่มอันเดียวที่ผมมี
อืมแล้วก็กางเกงยีนซักหรือยังคะ
ไม่ซักครับผมแล้วเราต้องทิ้งกลิ่นไว้
อ้าวตายแล้ว
<laughs> ใช่
ทำบุญไปเท่าไหร่คะวันนี้ได้ได้เงินทำบุญไปเท่าไหร่
เอ่ อ สามหมื่นบาทครับผมใช
สามหมื่น่ของเราเท่าไหร่
ของเปรม
ผมหนึ่งแสน ครับ
ใช่
รวมกันแล้วก็
หมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งแสนสาม
โอ้ยตายแล้ว
ก็ไม่เคยทำบุญแบบขนาดนี้มาก่อนก็แบบดีใจใช
ก็เป็นบุญใหญ่เออเป็นยังไง่บ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับผมคือเราเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำบุญบ่อยเท่าไหร่พอแบบมาได้ทำบุญเราก็แบบ ดีใจใช่เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยให้ช่วยแบบผู้ที่เขาประสบภัยโควิดนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ก็ดีใจครับได้ทำบุญ คือมันเป็นการกระทำที่ คือมัน มันมีรูปธรรม
อืม
ได้ช่วยคนจริง ๆ ใช่ผมชอบทำบุญแบบ
ใช่
แบบนี้มากกว่า
อย่างนี้มากกว่า
ใช่
เออแล้วก็ มีชวนกันไปทำบุญบ้างไหมคะต่อจากนี้แบบพอเราได้ทำบุญร่วมกันแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้เคยชวนกันไปทำบุญไหมหรือว่าคู่เรานี่ไม่ได้เข้าวัดเลย
เอาจริง ๆนะ คือถ้าทำบุญแบบตามวัด ผมกับพี่บุ๋นแทบจะไม่เคย
ใช่จะไม่เคยใช่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบชอบทำบุญอย่างนี้มากกว่าแบบให้เขาตรงๆเลยอย่างก็รู้ว่าเขาได้รับอย่างใช่ครับผม
เออ ใช่ ใช่
<laughs> อืม
ใช่ครับ
ทำบุญที่เห็น เราเห็นภาพ เราจับต้องได้
อืม
เออเดี๋ยวหลังจากงานเนี้ยจะได้เห็นต่อคู่กันอีก
อ๋อก็ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีมีตของด้ายแดงเนาะใช่ครับผม
อา ใช่ ที่เพิ่งเปิดขายบัตรไปวันนี้ครับผมได้
ใช
เออ
ข่าวว่าบัตร่ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับผม
ภายในกี่ชั่วโมง
หรือเปล่า
เจ็ด นาทีครับ
กี่นาทีอันนี้ได้ดูไหมคะ
เจ็ด นาทีบัตรหมด
เป็นเจ็ดนาที
เจ็ดนาที
ใช่
หมดเกลี้ยงเลยกี่ใบ
เกลี้ยงเลย
ที่
ครับ
ก็ที่จริงน่าจะน่าจะพอมีเหลืออยู่ครับผมคือ
มันมีบัตรหลุด
ใช่มียังมียังเหลือบัตรหลุดอยู่
จองไปแล้วแล้วคนเขาไม่ได้โอนอะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าเกิดใครจะซื้อก็ยังซื้อทันครับผมไม่อยากให้ไปซื้อแบบ
ข้างนอก
ที่เขาแบบเปิดรับเพราะแบบใช่เพราะมีคนโดนโกงแล้ว
เอ่อมิจฉาชีพเยอะ ใช่
ซึ่ง อันเนี้ยคือคือบุญไม่ชอบอยู่แล้วแบบพวกมาโกงอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาแบบได้เงินคืนเหมือนกันเพราะคนโดนโกงแบบเป็นหมื่นเลยนะครับหลายคนมาก
อาใช่ คือเราอยากเตือนสติ
ใช่
เอ่อ แฟนคลับทุกคนที่ซื้อมากกว่า คือเราไม่สามารถไปกำจัดมิจฉาชีพอยู่แล้ว
ใช่
คือเราอยากให้ทุกคนมีสติกับการดูข้อมูลว่า อันไหนมันถูกต้อง อันไหนไม่ถูกต้องมากกว่า
ใช่
มันมีผลกระทบมาถึงเราไหมคะพอแบบว่ามัน
จริงมันก็
มันมัน
มีบัตรผีบัตรปลอมมา
มี เรา
มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่บัตรปลอมแต่คือแบบเขาโกงแบบใช่พอโอนเงินไปก็หายไปเรารู้สึกว่าแล้วเขาโกงเงินแบบคนที่เขารักเราตั้งใจจะมาหาเราอ่ะ
เรา คนของเรา
เออ
คือบุญบุญ จริงๆพูดจริงๆคือโมโหมากที่จริงแบบมีมีมีเคสหลายเคสอยู่ซึ่งแบบที่จริงอยากลงไปไปไปเคลียร์ให้เองด้วยซ้ำอยากพาไปแจ้งความอะไรอย่างนี้แต่ก็ด้วยความที่มันทำไม่ได้นะครับใช่แต่เราก็พยายาม
เออ
retweet พยายามทำให้เขาแบบ ให้ให้ยังไงอ่ะให้เป็นที่รับรู้มากที่สุดอ่ะใช่ครับผมเพื่อกระจายข่าวแบบไม่ให้เขาโดนใช่ครับผม
อันนี้ทราบได้ยังไงคะว่าแบบมันมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้น
บุญเป็นคนชอบส่อง Twitter ครับผมเป็นคนแบบ เราจะมีแอคหลุมเนาะหลายๆแอคไว้ส่องแบบไว้ฟอแฟนคลับอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะดูว่าความเป็นมาความเป็นไปของเขาในแต่ละวันเป็นไงบ้างบ่นถึงแฟนบ้างบ่นนู่นนี่
อ้าว
จิปาถะเยอะมากใช่
เผยแล้วนะว่ามีแอปหลุมเผยแล้วนะ
มีมีเหมือนมีประมาณสี่แอคสามสี่แอคได้คือแบบเราชอบดูว่าเออแฟนคลับเขาทำอะไรวันนี้เป็นไงบ้างอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรหรือเปล่าใช่
อืมบุญรู้สึกไงบ้างพอมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นพอเขาโมโหแล้วเรา
เนี่ย
เออ คือผมอะก็ยังรับรู้อยู่ครับ แต่ว่าต่อไปน่าจะเป็นการแบบอย่างที่ผมบอกแหละ อยากให้ทุกคนมี เขาเรียกว่า ระมัดระวังมากกว่านี้เราไม่สามารถให้คนเขาไม่โกงได้
ใช่ก็
คือมันคือคนโกงอยู่แล้วพี่เก็ตเปล่า แต่คือเราแค่บอกว่ามีสติในการที่จะซื้อบัตร
อืม
เออ เราคุมแต่ที่เราคุมได้ดีกว่า
แล้วทางต้นสังกัดทางผู้จัดการเราเองมีวิธีการแก้ไขหรือว่าจะทำยังไงต่อไปไหมครับ
ก็คือเหมือนทางทางทางสตูเหมือนพี่นิวก็บอกว่าคือที่จริงอ่ะมันยังยังเหลือบัตรที่หลุดอยู่
อืม
ก็เลยยังยังไม่อยากให้ซื้ออย่างนี้อยู่แล้วเพราะที่จริงเขาออกมาเตือนก่อนก่อนที่จะให้กดบัตรครับผมว่ามันมีเกิดเคสเงี้ยขึ้นมาทุกมีตอยู่แล้วใช่ครับก็เอาจริงมันเป็นเรื่องที่สตูก็แก้ไม่ได้มันต้องแก้ที่ตัวแฟนคลับเองก่อนว่าคือกดเองดีกว่าถ้ากดไม่ได้ก็ ก็อาจจะต้องรอบัตรหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืมหลายคนเขาไปบนบานกันบอกให้กดได้กด
ดีกว่าดีกว่า
ใช
ได้
ครับ จริงรอจาก
่คือ
Official ดีกว่าครับ
ใช่ เรารู้สึกเห็นใจแบบถ้าเกิดเขาเสียตังค์แล้วเขาก็ไม่ได้มา
กดบัตร
คือแบบมันรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียใจมากครับผมเพราะเขาตั้งใจมาหาพวกเรา
อืม
เขา
จริง
ฝากถึงคนที่ทำเรื่องราวพวกนี้หน่อยค่ะ
เสียตังค์มา อ้าว เต็มที่
ๆก็ ฮะ
เต็มที่
ให้ใส่ด้วยอะฮะ
<laughs>
ก็ ถ้ายังทำต่อไปเดี๋ยวคุณเจอผมครับ
เอ
อืมจริงๆ
เออ
อ
เพราะผมผมเดือดมาตั้งแต่วันก่อนละ
อืม
ใช่ครับผมก็ถ้าเกิดยังทำอยู่เดี๋ยวเจอกัน
ก็ไม่อยากให้คนที่รักเราเจออะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผม
คุณว่ายังไงคะฝากหน่อยค่ะ
ครับผม อา พี่บุ๋นเตือนคนนั้นไปแล้ว ผมขอเตือน เอ่อ แฟนคลับทางเราดีกว่า
เออ
ใช่
คือมีสติในการซื้อบัตร เช็กข้อมูลดี ๆ
อืม
จริง ๆ อยากให้ซื้อจากทาง Official มากกว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็น ไม่เป็นไร ไว้งานหน้าดีกว่า ผมว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อืม อืม ฝากงานนี้นะคะขาย
<laughs>
เป็นเรื่องราวดีๆบ้าง
อ่าฝากฝากผลงานใช่ไหมครับผมครับผมก็
อ่า
เร็วๆนี้จะมี เอ็ม วี ขอเวลาลืมใช่ที่บุญกับเปรมแบบเป็นนำมา
อา ครับ
cover ใหม่เป็น เอ็ม วี ครับผมใช่ก็น่าจะได้ได้ดูเร็วๆนี้แล้วก็ อันนี้ on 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 หลังลองเอ้ยอ๋อลองของจบแล้วนี่นะ ใช่แล้วก็จะมีต้นปีหน้าครับผมเป็นซีรีส์เชือกป่านใช่ครับผมเป็น เขาเรียกว่าไทม์ไลน์เดียวกับด้ายแดงแต่จะเป็นบุ๋นกับเปรมที่แบบเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักใช่ครับผมก็ฝากติดตาม
ใช่ครับ ขอฝากอย่างหนึ่งเอ่อพอดีว่าวันที่หกนี้จะมีมีซิทคอมเวิลด์ครับผมคือตอนนี้ยังขายบัตรอยู่นะทุกคนสามารถมาซื้อได้ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
เออ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ